เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เราได้เดินทางมารับ บายสีที่ร้านของคุณแม่บาง
วันนี้ลุงพันธุ์มาแทนลุงพล แม่หัวเราะเลยวันนี้
แต่ก่อนที่เราจะเอาบายสีเราจะหิวก่อนนะฮะ
โอ้หิวก่อน
หิวก่อนเหรอ นั่นไง
โอ้โห
มาเราไปดูก่อน
ขนมครกก็
โอ
ทุกครั้งเรามาจะไม่มี
มีแกงเส้นก็
้ยมี
ร้าน
มี
ขนมครกด้วย
ด้วย
แล้วเอาผ้ามาไหมนึกว่าไม่เอาผ้า
มีอะไรขายบ้าง
เอามาหมดเลยแม่ มาทุกอย่างเลย
เฮ้ย มีขนมครกด้วยเหรอ
อะไร โอ้โห ขนมครกเรากินได้หรือเปล่า ต้องรู้ว่าเขาใส่อะไร
ขนมครกใส่อะไรฮะ
มีไส้ไอ้นั่นมีไข่
นั่นเสือ
อ๋อแอนอดเลย
เพราะว่ามันต้องใส่ไข่
อ่า
เพราะมันใส่ไข่
ใส่ไข่หมดพวกแป้งหมด
อ๋อครับผม
อืม
กินไม่ได้ กินไม่ได้นอกจากดอกบัว
โอ
อ๋อมีขนมด้อกบัวด้วยเอาเอ๊
เดี๋ยวทอดให้
อืม
ได้กินขนมดอกบัว
ทอดใหม่ๆไม่
ดอกบัวก็ใส่ไข่ด้วย
ไม่ใส่
โอ
ขนมดอก้บัวที่ไหนใส่ไข่
โอ้ ไม่ มันมีเด้ มันมีสูตรที่เขาใส่แป้งใส่ไข่
กระทะเขาน่ารักมากเลย
ฮะ
เนี่ยดูกระทะขนมดอกบัว
เออ ไม่ บางที่เขาใส่แป้งใส่ไข่ด้วย
ไม่ดอกบัวไม่ได้ใส่
ดอกบัวใส่ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ใส่มีแต่นี่
อืม
อ้าวมีต้มเส้นด้วยบ่
จ้า
โอ้ เสือตื่นเต้นมากวันนี้ โอ้ย มาคราวนี้มีของขาย
อืม
นี่ไงเขาเขียนเลย
ใช่
แกงเส้นขนมครกเครป ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัวขายยังไงครับ
อืม
ไอ้5 ชิ้น 20 บาท
5 ชิ้น 20 บาท
5 ชิ้น 20
กินจนเปิด
อืมเครป
เอา 40ละกันฮะ
อืม
อันนี้คือทำเครปเนาะ
อันนี้ลูกค้าใช่ไหมนี่
ลูก
โอ้ ลูกค้ามารอเครป
ค้ามารอเครปไง เครปนี่ทำกี่บาทครับ
ใส่ไข่25
25
นี่ มาคราวนี้มีของขายนะ เออ อ่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แม่ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
ขวดอยู่เสา
ทำเป็นแบบนี้
สิ่งที่เราจะมาขนขึ้นนะคะ
สุดยอด ลุงพันธุ์เพิ่งมาครั้งแรก
พานบายสีนะคะ
ลุงพันธุ์ถึงกับ
นี่
ไหนทำหน้าตะลึงให้ดูหน่อยครับ
สวยงาม
เดี๋ยวหัน
ลุงพันธุ์
ไปทางไหนเสือ
ลุงพันธุ์ถึงกับ
จับ
<laughs> ลุงพันธุ์ถึงกับตะลึง
อ๋อ ตรง ฝีมือประณีตบรรจงขนาดงามเป็นงามครับพี่น้อง
อืม
นี่โอ้ยมีอย่าเว้าเลยพี่น้องเบอร์ตองกล้วยได้นี่เนาะ
ใช่ครับ
ใบกล้วยครับมีความเป็นศิลปะงดงามโอ้ต้องมีความชำนาญเป็นกรณีพิเศษได้นี่
คือร้านคุณแม่เนี่ยใช้ ร้านคุณแม่เป็นร้านเดียวที่ใช้ใบตองเกือบ 100%
โอ้
เพราะร้านอื่นเดี๋ยวนี้ก็ใช้ริบบิ้นแล้ว
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นลักษณะแบบเนาะ
อืม
โอ้ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้นี่
อันนี้เขาเรียกว่าใบ
อ่ะ
ก็เห็นบ่ไปสีพญานาค
ขออนุญาต
คุณว่าแย่ สวยเนาะ
นี่
ดูฝีมือนะ FC ดูฝีมือ
แล้ว นี่ อันนี้ก็เป็นอันนั้นได้นี่
งอน
เป็นธรรมชาติได้เสือเอ้ยนี่
คือเก็บไว้หมดเลย
เออ
โอ้
อะไรที่ประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามเกิดเป็น
สวยมากเลย
อันนี้คล้ายๆกับอันนั้นนะเสือคล้ายๆกับมัน
ศิลปะนะครับ
เขาเรียกว่าอย่างคล้ายๆกับ
อะไรอย่าง
ใบของต้นสนนะ
อ๋อใกล้ใกล้เคียง
ต้นสน
ฮะ
ต้นสนจ้ะ
เมียนบอก
อ้าวจริงเหรอ
โอ
โอ้ลุงพันธุ์เก่งมากเลยเดาถูก
้ โอ้จิสดาว
อื ม
อันเอานี่ไปเปลี่ยน
นี่ครับนี่โอ้สวยงามครับ
อืม
คือเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเพื่อนได้เอาวัสดุธรรมชาตินี่
จ้ะ
ครับ
นะครับมา ประยุกต์เข้ากับไอ้เรียกว่าอย่างงานฝีมือ
ครับผม
เป็นงานหัตถกรรม
อืม
นะครับต้องอาศัยความชำนาญในการดำเนินการได้นี่เป็นกีบเป็นนั่นอย่างดีนะอุ้ย
อืม แมน
ถ้าลุงพันธุ์โอ้ยหายห่วง
ครับ
ประมาณ3 เดือนนี่ยังไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อันนี้เพิ่นสุดยอดเลย
<chuckles>
ยิ่งโดยเฉพาะแบบนี้พี่น้อง
เออ
เออ
โอ้คักเลยนี่
อันนี้วิจิตรมากนะอันนี้เนาะ ดูฝีมือของการแบบ
นี่
เย็บแต่ละกลีบแต่ละเกล็ดนะฮะ
โอ้โหพี่น้อง นะครับอันนี้แหละศิลปะเอกลักษณ์ของคนไทยเราเนาะจะมีความ
แมน
อ่อนช้อยละเมียดละไมแล้วก็เรื่องรายละเอียดทางเทคนิคนะ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอย่างเป็นภูมิปัญญา ของพี่น้องชาวบ้านเราแต่ละคนแต่ละร้านก็อาจจะแตกต่างกันไป
แมน มีสไตล์มีรูปแบบ
ครับผม
ฝีมือฝีมือ
แตกต่างกัน
แล้วเฉพาะในส่วนแบบนี้เนาะนี่แบบนี้นี่ นะครับ
11เสียน
โอ้
มีเสียนหลัก2เสียนแล้วก็เสียนบริวารอีก 9 สวยมากอันนี้
เราเฮาเบิ่งยังบ่พอนะเสือ
อืม
แล้วเราก็สัมผัสได้ด้วยว่าอันนี้คือใบตองแท้นะ
จ้ะ
อืม
เป็นโดยส่วนมากก็คือเป็นในส่วนที่เป็นใบตองแท้ๆนอกจากในส่วนที่เป็นสีเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อาจจะมีในส่วนเสริมเพิ่มเติม โอ้คักนี่เป็นกีบเป็นอย่างของเพื่อนนี่โอ้สุดยอดเลยครับ
อืมสวยมาก
นะครับก็คือเป็น เพิ่มมาอย่างนอกนะจากความสวยงามแล้วนะยังมีความ วิจิตรนะครับในการประดับตกแต่งต่างๆรวมถึงนะครับเป็น
ความวิจิตรบรรจงความละเอียดละออ
แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้นี่ อันนี้กับธรรมชาติเพิ่นจัดสรรมานี่เบิ่งแล้วเป็นเกล็ดเป็นอะไรอย่างคักเลยนี่
อืม แมน เป็นเกล็ดเป็นหงอนเป็น
ครับผม
ที่อยู่ใน
แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็
สรีระองค์
ลองเรียน
พญานาค
อัน เขาเรียกว่าอย่างเป็นงานหัตถกรรมเนาะ โอ้ยถ้าไผ่พออันนั้นได้การได้แบบนี้
นะเรามาดูของเราไหม
ต้องให้อาจารย์เสือก่อนเนาะ
ฮะ
เออ
อาจารย์เสือนี่น่าจะได้การ
แล้วมาดูของเราดูดิ
โอ้
ที่จะขนเนี่ยที่จะขน
นี่ของเรา
เดี๋ยวเราหุบกล้องแป๊บหนึ่ง
นี่ ครับ
เออเอา
หนึ่งสองสาม
ของเรานี่นะครับด้วยความที่แบบว่าเป็นความสะดวกงดงามแล้วก็แบบสวยนะครับแล้วก็
อืม
อืม
เรา ใช้ในแต่ละครั้งก็มีปริมาณที่มากเนาะ
อืม
นะครับก็จะเป็นอยู่ขนาดพอดีพอเหมาะนะ
จ้ะ
ครับ
ครับเพื่อเป็นการบูชาถวายองค์พ่อปู่ทุกครั้งนี่นะครับ
ครับ
ก็พี่น้องเราก็จะใช้ในลักษณะนี้
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ถือว่าโอ้ยสวยงามครับบ้านเฮานี่เอื้นคันมักเบง
ครับ
ใบสีแล้วแต่เพิ่นเว้านะ
ครับ
จ้ะ
อย่างภาษาผู้ไทยนี่ขั้นมาเบง หรือว่าเป็นใบสีอันนี้นะครับก็ถือว่านอกจากเป็นใบตองอัน แท้ๆแล้วนะครับ ยังมีความสวยงามแล้วก็เป็นศิลปะที่แบบ ต้องอาศัยความชำนาญในการจัดทำนะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบมีความเลื่อมมีความมันอยู่ตลอด แล้วก็ลักษณะแบบนี้จะดูแล้วทำให้มีความสวยสด
รู้ไหมที่เงาเงามันมันเขาใส่อะไร เขาฉีด
เขามีเทคนิคเขา
โอ้นี่
อะไรจ๊ะ
มีเทคนิค
เป็นเทคนิครายละเอียดเนาะอีกแบบนึง
อ่ะให้เดาให้เดา ให้เดา
ให้เดาลองลุงพันธุ์ลอง
เอ
ให้ลองเดาสิน้ำ
เดาดูดิ
า
มันอะไร
น่าจะเป็น
เขาทาน้ำมันอะไรอ่ะเออเออเออ
น้ำมันอะไร มะ อะไร
น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันงานะเนี่ย
โอ้
เกือบถูก <laughs> มีมะเหมือนกัน
มะ
ว่า
อะไรคะ นาน
โอ้น้ำมันมะกอก
<laughs> มีคนตอบแทนมาจากไหนเสียงจากไหนไม่รู้
<laughs> มีคนตอบแทนมาจากนู้นเลย
เพราะว่าช่วงนี้
<laughs> เป็นเสียงเด็ก
ได้ยินแต่ ไอ้ซีกระปุกนะ
อืม
น้ำมันงาสมีนนะ
อ๋อ
เราก็เลยโอ้
<laughs>
ไอ้ memory เรา อายุมากแต่ความจำสั้น
จ้ะ
อย่างเนาะ
อืม
นั่งเรื่องนั้นนั่งเสือ
นู่นไงเห็นไหมน้ำมันมะกอกเต็มเลยนั่นน่ะ
โอ้แบบนี้ก็งามนี่เสือ
นั่น
อืม
ตะลึงอีกแล้ว
โอ้แบบนี้ก็งามนี่อันนี้ก็ขนาด อันนี้ขนาดพอเหมาะแล้วสำคัญที่สุดเฮามานี่ก็เป็นร้านแรกเลยเนาะ
แม่
อืม
เรามามุ่งหน้าเข้าไปทางพุ่นก็จะเป็นอำเภอบ้านดุงเฮาก็เลี้ยวซ้ายมาตรงเส้นทางเขาคำชะโนดจากนี้มาประมาณ50 เมตรก็เป็นร้านแรก
ครับ
เลยนะครับ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาโซนนี้ก็ฝากด้วย
ดูเวลาไม่ออกเลขอะไรเนี่ย
อืม
ดูเวลาหน่อยเลขอะไร
อ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ถึง 8 ลุงพันธุ์จะอธิบายต่อตรงนี้ของลุงพันธุ์เองนะเพราะว่าดึกแล้ว
ก็วันนี้ ลุงช่างมีภารกิจให้ลุงพันธุ์แอดเสือแอดแอนนะคะมา
ก็ถือว่า ซีท่านใดต้องการพญานาค
ขนนะคะพานบายศรีอันเล็ก
ที่ใหญ่แบบนี้ที่สวยงามแบบนี้
กลับไปที่วังปู่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
โอ้ถือว่าคุณแม่
นะคะก็เป็นร้านแรกเลยนะคะทางมา
ครับ
ด้านคำชะโนดนะคะนี่พอมาถึงปุ๊บมาร้านแม่ก็จะอยู่ร้านแรกนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะนะเดี๋ยวเราขนขึ้นรถกันนะคะสวัสดี